สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เรามาเจอต้นไม้เมืองนอก ที่ดอกสวยงามต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราค้นหาแล้วมีแต่ภาษาอังกฤษเลยนะคะ พอดีน้องเขามาแปลให้ ต้นไซซีเจียมพาโนซานัสนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่เมืองนอกพอจะรู้จักก็อธิบายให้ให้ฟังด้วยนะคะ อธิบายมาใต้คลิปด้วยนะคะ คือต้นนี้เราจะเห็นแปลกดี เราก็จะถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปชมพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นต้นข้างหน้าเราไหมคะ อันนี้นะคะ ต้นโซไซซีเจียม เป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ เราเห็นดอกเขาแปลกมากนะคะเพื่อน เอฟ ซี เขาบอกว่ามีใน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  Google Search ดูแล้วจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ เราจะมาถ่ายให้กับเพื่อนๆชมดอกเขานะคะ ดอกเขาสวยนะคะ เป็นฝอยกระจุกขาวๆเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็เลยเนี่ยเป็นดอกไม้ที่แปลกมาก เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นไปพร้อมๆกับแอดแล้วกันนะคะนี่ต้นเขานะคะ ปลูกอยู่ที่สวนแปดสิบพรรษานะคะ สวนใหม่นะคะเพื่อน เอฟ ซี ว้าว เป็นอะไรที่ อืม ตอนที่แอดมาถ่ายราชพฤกษ์เขายังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนสวยงามนะคะเขาจะปลูกเป็นแถวกันเลย เป็นแนวแถวเป็นไม้ประดับนะคะเพื่อน ต้นนี้จะจะออกดอก กระจายเลยนะคะ ดอกเขาเหมือนทีแรกแอดนึกว่าเป็นดอกผักเม็กนะคะเพื่อนๆ เหมือนดอกผักเม็กเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆดอกเขาสวยงามมากค่ะ ว้าวนะคะเพื่อนสวยจริงๆนะคะ อืม ชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะคะ อันนี้ต้องถามน้องโบแล้ว <laughs> น้องโบจะรู้แต่ว่าแม่ตะวันไม่เก่งภาษาเหมือนคุณคุณโบนะคะอันนี้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องถ่ายแล้วก็ส่งไปให้คุณโบดูนะคะ อืม เรามาสวนใหม่แปดสิบพรรษานะคะ เราจะเห็นต้นไม้แปลกๆ ดอกเขาอยู่สูงๆนู่นนะคะเพื่อนๆ ก็สวยดีนะคะ มีต้นต่ำๆด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เขาจะปลูกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู อืม ดูต้นนี้นะคะ ดูต้นต่ำๆของเขา ดอกเขาสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีกลิ่นหอมหรือเปล่า นะคะ คล้ายๆคล้ายๆผักเม็กเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราดูว่าดอกเขาหอมไหม ดอกเขาไม่มีกลิ่นนะคะ แต่เขาสวยแต่ไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ อืม เป็นไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ดอกเขาสวยดี เขาก็จะปลูกเป็นไม้ประดับ จะบอกว่าเห็นเรา search ดูแล้วว่าเป็นไม้ที่หายากใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ นู้นนะคะ ต้น ชัยพฤกษ์ ที่เราถ่ายให้ดูวันนั้นนะคะ ก็แก่แล้วนะเพื่อน เอฟ ซี พอดีเรามาดูต้นนี้นะคะ เนี่ยใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ดู ดูดอกของเขานะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ดอกของเขานะคะ ใบของเขาก็ใบอ่อนเขาก็จะเป็นสีแดงๆคล้ายใบผักเม็กเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เหมือนใบผักเม็กเลย อืม กินยังเหมือนกันด้วยนะเพื่อน ทีแรกเรานึกว่าใบผักเม็กแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ อ่า อันนี้ต้นเขาปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ สวย สวยสวยดอกของเขานะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะปลูกไว้เดี๋ยวเราเดินไปดูหลายๆต้นนะคะ นี่ พาโนไซนัส <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูชื่อใหม่ก่อนไม่รู้จะผิดหรือเปล่านะคะ น้องเขาแปลให้นะคะ พอดีเจอน้องเขา เอาเป็นว่าดูความสวยนะคะ ความแปลกของเขาก็แล้วกันนะคะเพื่อน คล้ายๆผักเม็กเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ สวยจริงๆนะคะ ใบของเขานะคะ นี่ก็เป็นจะดอกต้น อันนี้ก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยนะคะเพื่อน เหมือนกันเลย เหมือนผักเม็กเลยเพื่อนๆใบเขาจะออกมาเป็นใบ นี่ สวยอีหลีนะคะ สวยอีหลีจริงๆ สวยอีหลีหล่อจริงๆ นี่นะคะ ก็ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นไม้มาจากเมืองนอกนะคะ เป็นชื่อฝรั่งหมดเลยนะคะ แอดก็อ่านไม่ออกนะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ อันนี้อยู่ที่สวนใหม่นะคะ สวนใหม่แปดสิบพรรษานะคะ ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะนะคะเพื่อน ก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ สวนใหม่ ช่วงนี้ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีดอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้นะคะ ว้าต้นนี้ยังไม่ออกดอกหรือว่าดอกหล่นหมดแล้วก็ไม่รู้นะเพื่อน เนี่ย ก็จะเหมือน เหมือนผักเม็กเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอาเป็นผักเม็กฝรั่งไหม <laughs> ก็มันเหมือนผักเม็กดิตั้งชื่อผักเม็กฝรั่งเลยดีไหม เออ มีแต่ชื่อฝรั่งเลย <laughs> สวยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นสวยเราก็เลยพา ไปชม คือต้นนี้ไม่มีไม่มีดอกค่ะ มีแต่ดอกฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งแล้วก็จะจบคลิปนะคะเพื่อนๆ บริเวณสวนใหม่ก็จะมีดอกไม้เยอะแยะนะคะ พันไม้ขึ้นเยอะแยะ แล้วก็พันไม้ใหม่ๆ ก็ มีต้นสีตรังด้วยนะคะเพื่อน เพื่อนเคยเห็นไหม ต้นสีตรังจะเป็นดอกสีม่วงเลยนะ แต่ว่าคงร่วงหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูต้นต้นนี้แล้วก็จะจบคลิปนะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่เราเดินมานะคะ นี่ ดอกขาวเต็มเลยนะคะ เพื่อน เอฟ ซี เห็นไหมคะ ดอกเขา อืม เหมือนผักเม็กเลยเพื่อนๆ กิน กินก็ เหมือนกันด้วยเพื่อนๆ เอฟ ซี เออ กินก็เหมือนผักเม็กเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ผักเม็กนะคะนี่ เป็นไม้ฝรั่งนะคะ ใบเขาสวยดีนะคะ ใบเป็นสีชมพู ดอกเขาก็จะเป็น ฝอยๆสีขาวเลยนะคะเพื่อน ดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นดอกเขาไหม อืม เขาจะสวย เราถ่ายได้ข้างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปถ่ายฝั่งนู้นมันก็จะย้อนแสงก็จะดูภาพไม่สวยงามนะคะเพื่อน แล้วก็ดูได้แต่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ยอด ก็แตกดอก เนี่ยดอกของเขานะคะ ก็จะซ้อนกับใบเลย คล้ายผักเม็กเลยนะคะเพื่อนสีแต่ มองยังไงก็เป็นผักเม็กอยู่ดี แต่แต่ไม่ใช่ผักเม็กนะคะ จะเป็นไม้ฝรั่ง <laughs> ไอ้เพื่อนๆอ่านไม่ออกค่ะ ก็ รู้ชื่อนะคะ แต่ว่าแปลไม่เป็นนะคะ แปลไม่เป็นนะเพื่อนๆนี่ต้นนี้เห็นชัดเลย นะคะ วันนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีพันไม้สวยๆให้เราได้ชมนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ชมบรรยากาศ ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สวยนะคะ ดอกของเขาสวยจริงๆเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นนี้สวยมากเลย สวยจนเราต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยนะคะ เอฟ ซี อืม เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อเขาไว้ ใน ข้างล่างนะคะ เขาเป็นภาษาอังกฤษเราแปลไม่ได้เราก็จะเขียนภาษาไทยไว้นะคะเพื่อน เพราะว่า โอ้ย คน ความรู้จบมหกกศนก็แบบนี้นะเพื่อน <laughs> โอ้ยน่าสงสารตัวเองมากๆเลย สงสารตัวเองจริงๆ อ่านภาษาไม่ไม่ไม่ออกอ่ะ ไม่ใช่ไม่อยากเรียนนะคะ แต่ว่าพ่อแม่ไม่มีโอกาสให้เราได้เรียนนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าพ่อแม่ให้โอกาส ก็เพราะความจนนะคะ บีบบังคับ พ่อแม่ก็เลยไม่ได้ส่งให้เรียนนะคะ เด็กบ้านนอกเนาะก็จะได้โอกาสแบบนี้นะคะ สมัยโบราณ ก็บอกว่าถ้าเรียนไปก็เอาผัวเหมือนเดิม <laughs> คนโบราณ บางครอบครัวเขาก็จะพูดแบบนั้น เรียนไปทำไมลูกผู้หญิง เขาบอกว่าเรียนไปก็ มีลูกแต่งงานก็มีลูกมีผัวแค่นั้นแหละ โอ้ย คิดผิดแล้วนะคะ พี่น้อง พ่อแม่คิดผิดนะคะ แบบนี้นะคะ เอ็ดก็เลยอยู่แค่เนี้ยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่อยากเรียนนะคะ นี่นะคะ แอดให้ดูนะคะ สวยจริงๆนะคะเพื่อน เออ เห็นบ่เนาะ อ๋อ เพื่อนสวยไหมคะ วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชม ดอกไม้ฝรั่งนะคะ ชื่อฝรั่งหมดเลย นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นนะคะ ก็มาได้ที่สวนแปดสิบพรรษานะคะ สวนใหม่แปดสิบพรรษา ค่ะเพื่อนๆมาชมไม้ แปลกไม้ใหม่เยอะแยะเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี อันนี้ก็ต้นเขาที่ยังไม่ออกดอกนะคะ เออ ต้นเขาที่แก่แล้วนะคะ อืม ต้นเขา ค่ะ ถ้ามองยังไงยังไงเอสก็ว่าเป็นผักเม็กอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ อืม วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนมาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ก็เป็นผักเม็กฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทริปนี้ก็คงจะพอให้ความบันเทิง ความสำราญ แล้วก็ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณ ทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้ รับการสนับสนุนกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านต่อๆไปนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ